กับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อเก็บว่าพังไทยหรือว่าพังลาว เอฟ ซี ใจดีทั้งหลายท่านผู้ชมทุกทุกท่านมื้อนี้ก็มาหาเห็ดพอพ่อกับซ่องน้องมิตรเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็พอพ่อกับซ่องน้องมิตรมาหาเห็ดยามเช้าพี่น้องน้องมิตรเก็บแล้วเก็บแล้ว
นี่
ปา
สวัสดีปะลุง
ดพี่น้อง นั่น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 
เก็บเห็ดแล้ว
น้องมิตรเห็นแล้วพี่น้องเห็นละโงกเห็นละโงก อืมหมาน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 พี่น้องหมาน
มานมานมันนี่
จับยังกันเลยอ้าวสองดอกผู้ ตัวพี่น้อง หมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว มากับบอมิดพาลุยเลยพี่น้องเอ้ย อืม เห็นละโงกพี่น้องเห็นละโงก เคลียร์หามาสั่นพี่น้องเอ้ย บอมิดเคลียร์หาบอมิดเคลียร์หา อืม พอเฮ็ดมันยังจุ่มอยู่พี่น้อง ยังจุ่มยัง ยังเป็นจุ่มเป็นไข่อยู่เลย อืม บอเม็ดพาลุยไปนี่พาลุยป่าเฮ็ดพี่น้องบ่แม่นลุยหยัง เบิ่งแน่พี่น้อง อ่าตัวพี่น้องเอ้ยหากับเขามาหากับเขามาว้ายนี่มิดดอกนี่นี่นี่
แล้วก็ อืม
อ่านี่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 พี่น้อง กำลังจุบุเลย อ่าตัวพี่น้อง งัดว่าสั่น
งัดเอาไปเลย
อ้าวงัดไปเลย น้องเอ้ย มวนมวนอ้าวพี่พี่ว่าสั่นพี่น้อง อ้าตัวพี่น้อง พอมีงัดอีกแล้วงัดอีกแล้ว
สองดอก
อืมสองดอกพี่น้องสองดอก สองดอกสองดอก
อืม
พูดพูดพูดเห็นอีกแล้วว่าสั่นพี่น้อง อ้าว บอมีดบอมีดบอมีดเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้ว สองดอกอีกแล้ว ปาดพี่น้องมาเนี่ย บอมีดได้สองดอก ปุ
สองดอ้กเลย
ยมันมันมันว่าสั่น ไปเลาะไปน้ำกันอีกหาหาว่าสั่น
หาหา
หาหาว่าสั่นพี่น้อง เพิ่นปวด ปาดพี่น้องหมู่เดียวหมู่เดียว ปา หมู่เดียวพี่น้องเอ้ยมัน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  มันน้ำกันมันน้ำกันอุ้ย เราไปอีกพี่น้องเราไปบ่มิดหาอยู่ว่าสั่น พี่น้องพอมิดเราไปเรามาเห็นไข่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย ฮาโธ่
เป็นไข่มัน
อืม ไข่เนี่ยนะพี่น้อง ทำไข่เป็ด ฮาโธ่พี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาเห็นอีกเลยค่ะ อืม เขี่ยเป็นเขี่ยแล้วบ่มิดเนี่ย
งัด
พาลุยพี่น้องพาลุย ลุยเนี่ยพี่น้อง
ลุยยามเช้า
ลุยเห็ด
ลุยเห็ดยามเช้า
ที่หน้าผู้เฒ่าแร่มันก็เคยออกได้เม็ด ลงไปเบิ่งบ่เม็ด
ไปกับไป
ลุยเฮ็ดยามเช้าพี่น้องลุยเฮ็ดยามเช้าไปเลาะไปนำกันพี่น้อง เฮ้ย สามนาที แล้วกล้องมันก็เป็นอันนี้ฮะ พี่น้องเอ้ย มามันลุยเฮ็ดกับบ่เม็ดกับบ่ได้พี่น้องได้แต่เท่านั้นแหละ พอเห็นนี่แหละพี่น้อง ก็สิได้โง่เมื่อแหละ
เฮ็ดมันยังบ่ออกหลายครับ
ออกบ่หลาย เลาะเมื่อนำกันพี่น้อง
เดี๋ยวนี้
เมื่อ พูดแหละ แกง เมื่อล้างเมื่อแกงกิน
นี่ก็เอา
พอแกงน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเจ็ดแปดดอก อืดเฮ็ดกะ ออกเห็นเท่าหมูเดียวนะหันหน้าหน้าค้างหน้าไม่ตาเอง เลาะมาเลาะมาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกะ จังออกแบบใด บุน้ำมัน
แล้วนี่ก็สูง
ออกพอดีเสียดายพี่น้องเอ้ย แถวป่าแถวนี้ก็เคยออกพี่น้องเอ้ย แต่มาแล้วหาแล้วบ่เห็น บ่เม็ดกำลังเลาะอยู่ เลาะเบิ่งอีกก่อนว่าซั่น นี่ก็ทางเมื่อพี่น้องเอ้ย ทางเมื่อนำกัน ปกติป่าแถวนี้นั้นออกหลายได้พี่น้องเอ้ยเห็ด เป็นอะไรพันออกบ่ ออกแต่บ่มันสุ่มแห้งบ่ พาพี่น้องเมื่อนำกันพี่น้อง
พวกก็ไปซื้อปลา
ไปเลย
พี่น้องเอ้ยมามาฮอดเลยพี่น้อง
ไปน้ำไผ่
อยู่จักไปไปกับพวก ไปซื้อปลาลูกปลา
อืม อ้าว
เอื้อยเอื้อยเขาย่านเนาะ
ตุ้มไหนได้ตุ้มบอกคนไปไป
เกมสิล่างพี่น้องเอ้ย
เออเข้าไป
แม่คำมีก็มาเบิ่งว่าซั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นตื่นบ่ทันค่ะนอนชายตื่นชายบ่ทันแม่ตา ว่านี่ไปเอาได้สิหาดอก
นอนตื่นสายบ่ทันแม่ตะว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ป้าบ่มาเมื่อมา
บ่
ไปสุขศาลาป้าดพี่น้องเอ้ยน้ององุ่นก็บ่สบาย
ติดโควิดบ่เฮ้ย
เจียกันอยู่นี่ <laughs> เจียกันอยู่นี่นะพูด
กันมากก็จะพูดละคนละคน
ติดโควิดไหนอันนี้นะ
อืม
ไข่นี่เขาว่าติดโควิดไหน
อืมตัวเองว่าล้านน้อยปะกาหายแท้หายว่าอุ้ยว่ะ
หายดิรอหายจนแข็ง
อืม
แล้วนั่นน่ะ
นั่น
นนนนนะ
น้อยๆ
น้ององุ่น
เจีย
มาล่างน้องคิดมาล่าง
ไปไป
อืมไว้แล้วของอาเทียเราได้
พี่น้องมาเลย
เนาะ
มาล้างเลยน้องมิดล้าง
นี่ก็ห้าตะ
มาหอดเลื่อนเลยพี่น้องล่างล่างล่าง
จะดิ้นกัน
ล้างสิแกงได้บัดนี้
ได้ ไปเพิ่งมาจังเลยอัน ไปหาหนอนจังเลยอัน ขาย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 จังว่าคือเมื่อเมื่อบัดนี้ท้องบ่มี
เอามามีดมาขูด
หวาน คือไว้มาก
คิดก่อน
น้องเอ้ยมาหอดเฮือนอะไรมาหอดเฮือน หอเม็ดกำลังอันขูดตีนอยู่ตอนนี้นะ
กำลังสิล้างแกง
แม่น
ไปแต่หน้าเฮานี่บ่
แม่
โอ้ยได้แต่หน้าขางหน้าฮันได้ปลาจิงน้อยนี่ ได้หมู่เดียวอันนี้นะ เลาะลงห้วยกะห้อยเขาหาเฮ็ดผึ่ง แต่แตนเบิดเขาเอาเบิด
เฮ็ดเผิ่งก็ได้สามดอกวะ
อัน ทั้งปรุงแล้วบ่
มันได้แต่นี่ ล่างแล้วก็สิแกงพี่น้องเอ้ย ได้กับบัวลายได้เฮ็ดสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าดอก
มันทางงาม
สิบดอกทั้งไข่มัน
มันทางงามซื่อๆเนาะเก้าดอกนะ
แม่น สิบดอกทั้งไข่มัน
พอบัวมาเอาจากไปมันยังบ่เอามา
อืม ก็สิล่างแกงพอดีแกงคาบเช้าพี่น้องเอ้ยพอดี
อืม
พอดีแกงแซ่บนะนี่นะ
พอดีกินแซ่บ
อืม มันออกบ่หลาย แม่มันออกหลายก็โอ้ย สำสิเก็บ
ข้างบุงเขาได้เนาะเป็นไง
บ่มี
บุงก็ไป
เนาะหอน้าปตะเล บ่มี เกมตัวนี้ก็เกมล่างได้เลย
อืม
ล่างล่างแกงพี่น้องเอ้ย
นอนหน้าเลยบ่จักเฮ็ดออกแล้วเนาะ
ไข่บักใหญ่
ไข่บางใหญ่ อืม
มาห้องอีดีอีดีอยู่อีดีลงไปเขาตะกะ นี่ไปซื้อ
มาเด้อพี่น้องพายาแกงเห็ดละโงกสดๆร้อนๆมากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตอนเช้าพี่น้องอยู่เฮือนแม่ตาแม่ตาไปหาหากะมาพี่น้องเอ้ยไปกับน้องมิตร
แค่สองคน
ไปกันสองคนพี่น้องเอ้ย
ดอกนี่งามเลยดอกนี่
แม่นบ่ งามป่ะจ๊ะ
ดอกใหญ่
น้องมิตรพาลุยพี่น้องเอ้ย น้องมิตรพาลุยป่า
ลุยตั้งแต่แต่เช้าเลย
ไปแต่เช้าๆ
เอาลงใส่
ไปพอเฮ็ดหมูเดียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยผ่าเรียบร้อยพี่น้อง
ผ้าเรียบร้อย
พี่น้อง ยายเอาผ่าตอน
ป้าเตอ
ตอนน้อยเพราะว่าตอนใหญ่มันสิอันเบิดไว้ว่านั่น ที่บอกกู้กันกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
ข้าวแกงเนาะ มันดอกใหญ่
อืม แม่มันดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดเผิ่งกระแสบคือกันเฮ็ดเผิ่งก็
ขอเชิญชวนเบิดสุขุสุคนเด้อผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชม
สวัสดีป้าลุง
อืม เอฟ ซี ทุกทุกท่านมากินนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคนเด้อแกงเฮ็ดยามเช้า หากลับมาหากมาหาเทือนแล้วก็มาล้างแล้วแล้วกับน้องมิตรนี่พี่น้องเอ้ย กำลัง บอกไปเอาอยู่ตุกบ่มีบ่ไอ้ อันนั้นอยู่ตุก กำลังสิข้างหมอเลยพี่น้องเอ้ยบ่มิด เอาน้ำมาใส่เลย ข้างหมอแกงกินรอบเช้าพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ มากินนำกันเด้อเบิดสุขุทุกคนเด้อ น้องสิลงสิลงปลาแดกไปเลย
สิลงปลาแดกไปแล้ว ปรุงแล้วบัดนี้ เกียมปรุง
ทำกินเขาซ้ำ บ่กินดอกเขาน่ะ
ใส่น้อยหนึ่งปลาแดกอะเพื่อแม่ลูกอ่อน
แม่น
บ่มันก็กินน้ำได้
ป๊าดโธ่ มาเด้อแซ่บๆนำน้องมิตรเด้อ
แซ่บๆนะน้องมิดเด้อสั่นพี่น้องมันน้องมิดกำลังเฮียนเว้าเลยตอนนี้สิสิคุ้นๆเคยๆปากแล้ว กำลังคุ้นๆเคยๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย เริ่มเริ่มเริ่ม
เริ่มยังบัดนี้
เริ่มกำลังสิสิ้นแล้วล่ะ เริ่มกำลังสิสิ้นแล้วพี่น้องน้องมิดกะใกล้สิเก่งแล้วล่ะ
ยังอายๆกล้องอยู่
ยังอายๆเกาะเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็ร้อนอยู่เดะ ครับ
พูดละพูดละ พอไปสักก่อน
แม่ปรุงแล้วบัดนี้
ใส่ใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเลย
ใส่ของนัวลงไป
ใส่เกลือกับแป้งนัว ใส่ลงไปเป็นเซตที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มานะ เห็ดละโงกมีแต่ดอกจุ่มๆ
ดอกใหญ่ๆ
หักบัวร้ายดอก เก้าดอกกับไข่หนึ่ง
ซีมเบิ่งอะ ซีมเบิ่งว่าซั่น
โอ้ยสบายดีป่าลุงซีมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บ ลงอันนี้ไปก่อนนี่ หอมนางตู่กับผักติ้ว
แซ่บแซ่บ
เฮ้ยพี่น้อง เช็ดเช็ดไปที่เรียบร้อยรอดถาจะป้งอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่หลายผัดหม้อบักใหญ่
หมอบักไงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เฮ็ดบัวลายกับหมอบักไง โอ้ยจุดๆแซ่บๆน้ำกันพี่น้อง แล้วพี่น้องมาเลยกะ มาตาสีขอลาคลิปนี้ได้ได้พี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องขอฝากกดติดตามช่องแม่ตาแล้วก็ช่องน้องมิด
ช่องน้องมิตรนำเด้อ
อืม
ฝากติดตามฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อ
กดติดตามช่องน้องมิตรนำเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องมิตรแน่เพราะว่าช่องใหม่พี่น้องขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายสบายดีเบิดสุขุสุขคน
แม่น